สวัสดีครับ พบกับลุงหนูใจเย็นกับเกม Identity V ทุกค่ำคืนนะครับ น้องๆ หนูๆ วันนี้ถ้าเกิดใครอยากเล่นกับลุงหนูนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาแจ้ง ไอ ดี ไลน์กันได้แหมเริ่มต้น อ๋อ เตชินอาบน้ำก่อนครับ แป๊บเดียวอ่ะได้ได้เดี๋ยวลุงหนูเล่นรอสักเกมนะ วอร์มมือ วอร์มมือ <laughs> นะครับ เกม ไอ เดน นี้เป็นเกมที่มีการแข่งขันสองฝั่งนะครับ ฝั่งแรกก็เป็นฝั่งของผู้ล่าหรือที่เขาเรียกกันว่า hunter อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของผู้ถูกล่านะครับ ผู้ถูกล่าก็มีภารกิจที่ต้องปฏิบัติคือต้องปั่นเครื่องปั่นไฟเนี่ยให้เสร็จห้าเครื่อง ถ้าเราเล่นสี่คนนะครับ เมื่อปั่นเครื่องปั่นไฟเสร็จห้าเครื่องแล้วก็สามารถหนีออกจากสถานที่แข่งขันได้ สำหรับผู้ล่าหรือเจ้า hunter ต้องพยายามกีดกันไม่ให้เราผู้ถูกล่านี้สามารถปั่นเครื่องปั่นไฟให้เสร็จทั้งห้าเครื่องแล้วหนีออกไปได้นะครับ ใครหนีออกได้มากกว่านะครับ ก็ชนะไป ถ้าเกิด hunter อยากชนะต้อง ต้องอะไร ต้องจัดการกับเหล่าผู้ถูกล่าให้ได้ทุกคนนะครับ แล้วก็จะชนะ ไป ไปเล่นกันก่อน เกมแรกเกมนี้ ลุงหนูเลือกเล่นแบบสี่ต่อหนึ่ง คือผู้ถูกล่าสี่คนนะครับ มี hunter หรือผู้ล่าเพียงแค่คนเดียว ฉะนั้นเกมนี้ลุงหนูและเหล่าเดอะแก๊งจะปั่นเครื่องปั่นไฟเพียงแค่ห้าเครื่องเท่านั้น สำหรับเกมแรกเกมนี้ลุงหนูเลือกเป็นนักโทษนะครับ ตัวละครตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือปั่นเครื่องปั่นไฟหนึ่งเครื่อง แต่สามารถเสร็จสองเครื่องมีมีการโยงกันได้นะครับ ความสามารถพิเศษของตัวละครแต่ละตัวละครก็แตกต่างกันออกไปนะครับตอนนี้หลายคนอาจจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นตึกตักตึกตัก แล้วมีสีม่วงๆขึ้นที่หน้าอกลุงหนู นั่นแสดง hunter หรือนักล่าผู้ล่านี้อยู่ใกล้เรา เราต้องหมอบเงียบหรือหยุดในการปั่นเครื่องปั่นไฟ ปั่นเครื่องแหมเมื่อกี้ปั่นแม่กระดกลิ้นเฉย ไปดูกันไม่ล่ะลุงหนูปั่นเสร็จหนึ่งเครื่องได้สองเครื่องเลยไหมจากห้าเหลือสามแล้ว รอแป๊บ รอแป๊บ ตอนนี้เราผู้กล้า ทีมเดอะแก๊งลุงหนูนี่ยังไม่มีใครเพียงพำอ้าวเพียงพำไปเสร็จแล้วหนึ่งคนครับ โดน hunter ตีเสร็จแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่โดนตียังไม่โดนจับนั่งเก้าอี้ ถ้าเพื่อนโดนจับนั่งเก้าอี้นี่ เราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะกลายเป็นผีพุ่งใต้ไป อืม มามา เชื่อมต่อแล้ว โอเค เพื่อนเรา skill ยังดี ยังหนีได้อยู่ นะ ระหว่างปั่นเครื่องปั่นไฟนะครับ ถ้าเกิดมีหลอดตัวนี้วิ่งขึ้นมานะ เราจะต้องกดให้ตรงเนี่ยหลอดเนี้ยปังอยู่ตรงไหนนี่เราต้องกดให้อยู่ในหลอดนะ ถ้าไปอยู่ในหลอดเนี่ยมันจะส่งสัญญาณไปที่เจ้า hunter ว่าเราอ่ะกำลังปั่นเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้ ยังยังเพื่อนเรายังหนีได้อยู่ มามาบ่อยเสียเหลือเกิน เอาแล้วใกล้แล้วเพื่อนๆใกล้แล้วเหลือสองเครื่อง เนี่ยถ้าลุงหนูปั่นสำเร็จนะ ลุงหนูนี่ ทูอินวันเหมือนรีจอยครับ ปั่นเสร็จหนึ่งเครื่องได้สองเครื่องเพราะลุงหนูเชื่อมต่อเอาไว้ ไปดูกัน เป็นไงลุงหนูปั่นเสร็จหนึ่งต่อสองเห็นไหมเมื่อกี้เหลือสองเครื่องครับ ตอนนี้เราต้องวิ่งไปที่ประตูนะครับ สังเกตดูได้ประตูทางออกมีหลายประตูนะ แต่ว่าเราจะดูว่าประตูนี้อยู่ตรงไหนก็สังเกตง่ายๆ มีสี่เหลี่ยมสีส้มๆ สี่เหลี่ยมสีส้มๆ เอ้ยวันนี้เป็นยังไงพูดผิดเรื่อย โอ้โห เราอยู่พร้อมเพรียงกันสามคนตรงนี้เลย มีคุณหมอด้วย โอ้ยสบายเราเดอะแก๊งเราจบแน่ แล้วเพื่อนเราไปไหนคนนึงล่ะ ดูดิเพื่อนอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ เพื่อนเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนนะ อีกคนอยู่ไหนนะ สงสัยท่าทางจะโดนตีแล้ว ไปละ bye bye ขอโทษนะเพื่อนที่ไม่ได้ช่วย เนี่ยสงสารเพื่อนเลยไหมโดนตีคนเดียวเลย ผ่านไปแล้วเกมแรกลุงหนู ชนะไปครับสามต่อหนึ่งนี่ชนะไปสามต่อหนึ่งนะจ๊ะ อ่าสงสัยเตชินเนี่ย คงยังอาบน้ำอยู่ น้องวูฟน้องวูฟ ไม่สนใจเล่นกับลุงหนูหรือค่ำคืนนี้ พรุ่งนี้วันหยุดด้วยเล่นกันยาวๆ เออ มามา มาดูกันมาดูกัน อ่า <coughs> นี่ มาแล้ว ระหว่างรอเพื่อน เพื่อนนี่เพื่อนรุ่นไหนไม่รู้นะ อ่า เพื่อนรุ่นไหนไม่รู้ล่ะแต่เราเล่นเกมด้วยกันนะครับเกม Identity V นะครับมันก็ช่วยพวกเราในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การวางแผนการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยเกมนี้มันให้กับพวกเรานะครับถ้าพวกเรารู้จักใช้มัน นะครับเห็นไหมเมื่อกี้เราพยายามช่วยเหลือกันลุงหนูก็มีหน้าที่ปั่นเครื่องปั่นไฟไปเรื่อยๆเห็นไหม ปั่นไปเรื่อยๆได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เกมเมื่อกี้เราชนะแบบขาดลอยเลยนะสี่คนเราออกได้สามคนน่ะเออ เราออกได้สามเพื่อนเราโดนโดนตีตอนท้ายสักคนหนึ่งโอ้โหเสียดายนะครับแหมไม่สามารถไปช่วยเพื่อนได้ มามาดูเกมที่สองกัน มาลุงหนูเงียบ ให้พวกเราฟังเอฟเฟกต์ของเกมนี้ มาติดใจโรงงานผลิตอาวุธนะครับสถานที่ที่เราต้องหนีออกไปให้ได้ เกมเมื่อกี้เราก็เล่นครับนักโทษเกมนี้เราก็ยังเป็นนักโทษเหมือนเดิม คุณสมบัติพิเศษของตัวนี้ตัวละครตัวนี้คือ ปั่นเครื่องปั่นไฟหนึ่งเครื่องเนี่ย สามารถโยงอีกหนึ่งเครื่องได้พูดง่ายๆคือ เหมือนรีจอยแพนทีนครับ two in one ปั่นหนึ่งได้สอง อ้าวหวัดดีไอ้เพื่อนมาเรามาช่วยกันปั่นนะจ๊ะเพื่อนรักนี่ นี่เราอยู่กับสาวน้อย ช่วยกันปั่นช่วยกันปั่น มา ดูท่าทางไม่เข้าท่าแล้วมันมาแล้วมันจะตีใครล่ะระหว่างเรานักโทษกับสาวน้อย กะแล้วมันต้องมาตีเราครับ เออเอาดิเอาดิมันวิ่งมาเอาหมายบังครับ นี่ น้องเตชินบอกแล้วถ้าเราเลือกตัวปั่นไฟดีนี่เจ้า hunter มาเนี่ย มันจะกดเราก่อนครับเพราะเราเป็นภัยที่ร้ายแรงสำหรับเจ้า hunter หวัดดีสาวน้อยวิ่งตามกันมาเร็ว โอ้ยเห็นไหมเจ้า hunter อยู่ใกล้ลุงหนูเท่าไหร่หัวใจลุงหนูจะเต้นแรงมากขึ้นเท่านั้น แน่แน่แน่นี่มันไม่ธรรมดามันส่งมันส่งมา นี่ตัวไม่มาส่งลูกน้องมาตีลุงหนู โอ้โห โอ้ยสงสัย สงสัยเกมนี้ ลุงหนูคงจะได้นั่งเก้าอี้แล้วเว้ยมันไม่ตามใครเลยวิ่งรอบตึกอยู่นี่แหละเอ้ยกระโดดกลับไป แจม นี่ เอ้ย ไอ้น้องตามมาโอ้โหมาทีสองครับแพ็คคู่แพ็คคู่อย่างนี้ลุงหนูจะรอดเหรอวะ โอ้ยขอบใจสาวน้อย อืม พอยังชั่วแล้ว หน้าอกลุงหนูสีม่วงน้อย หัวใจไม่เต้นแรงแต่หน้าแดงทุกทีอ่ะ โอ้ย อ้าว ต้องอะไรครับ หลายคนอาจจะมองงงว่าลุงหนูหมอบทำไมถ้าเราหมอบอย่างเงี้ยเจ้า hunter ไม่มันไม่สามารถจับการเคลื่อนไหวเราได้ แต่ถ้าเรายังยืนอยู่เนี่ยเราโดนแน่ๆตอนนี้เรารอดแล้ว มันไปตีเพื่อนเราเอ้าสาวน้อยโดนแทนด้วยเหรอ โอ้ยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงหนูจะปั่นไฟให้ก่อน เครื่องปั่นไฟเหลืออีกสองเครื่อง ถ้าลุงหนูปั่นสองเครื่องนี้สำเร็จ เราก็จะไปเปิดประตูหนีออกจากด่านนี้กัน อืม เจ้า hunter ไปไหนนะ ไปนานๆนะ เหลืออีกเครื่องเดียวเท่านั้น เรียบร้อยแล้ว ปั่นเครื่องปั่นไฟครบห้าเครื่องแล้ว จุดสังเกตที่เราจะวิ่งไปที่ประตูนะครับ ลุงหนูบอกทุกค่ำคืนเลย สังเกตนะครับ สี่เหลี่ยมสีส้มๆนะครับ วิ่งไปทางนั้นครับ วิ่งไปทางนั้น เพราะว่าเป็นทางออกนะครับ ไปปลดรหัส แต่ตอนนี้ลุงหนูแย่หน่อยครับ เพราะว่าประตูนี้เจ้า hunter มันเฝ้าอยู่ อ้าวหลบหนีได้เฉย แสดงว่าเจ้า hunter นี่ยอมแพ้แน่ ฮ่าฮ่ารอบนี้เกมนี้ แพ็คสี่คนเลย ชนะสวยสดงดงาม สองเกมควง สองเกมควง โอ้โห มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำ เป็นไง มาชนะสองเกมเข้าไปร้องเพลงเพราะอะไร <laughs> เอ้ย ดูครับดูครับ นี่ได้อะไรได้อะไร เออเฮ้ย โอ้โหไป แม่เตชินอาบน้ำนานนะต้องใส่จะเล่นต่ออีกสักเกมหนึ่ง น้องๆหนูๆถ้าอยู่ในห้องนี้นะครับ อยากให้ลุงหนูเล่นเป็น จะเป็นผู้ล่าหรือผู้ถูกล่าก็บอกนะครับ เออ รอเราเดือแก๊งลุงหนูอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมาเล่นเป็นทีมจะรู้เลย แต่แปลกนะลุงหนูเล่นคนเดียวเหมือนเก่ง พอไปรวมกับน้องๆหนูๆแล้วทำไมมันตายเร็วแท้ก็ไม่รู้ มามามาดูกัน ว่าเกมที่สามของค่ำคืนนี้ ลุงหนูจะเล่นเป็นตัวอะไร อ้าวเตชินมาแล้วเหรอ โอ้ย ลุงหนูเข้าแล้วสิออกทันเปล่าเนี่ย สงสัยจะไม่ทัน เพราะเกมนี้ลุงหนูเลือกเป็น hunter ด้วย กดยกเลิกเหรอ คิดว่าลุงหนูทำเป็นไหม <laughs> เฮ้ย โอ้ยเตจิน โอ้ย ไม่รู้กดเป็นเปล่า รอแป๊บ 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 ไม่น่าเกินห้านาทีหรอก เพราะว่าลุงหนูเล่นเป็น hunter เทพด้วย เทพ มา เกมที่สามเกมนี้ลุงหนูเล่นเป็น hunter แสดงว่าลุงหนูต้องขัดขวาง ให้เหล่าผู้ถูกล่าทั้งสี่คนนั้นไม่สามารถปั่นไฟให้ครบ นะครับทั้งห้าเครื่อง หรือถ้าปั่นครบแล้วลุงหนูก็ต้องไม่ให้เขาสามารถรอดออกจากสถานที่แข่งขันนี้ได้ ถ้าลุงหนูทำได้ลุงหนูจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ โอ้โห ไอ้นี่เล่นของแรงโดนสักทีนึงเป็นไง นี่นี่นี่นักโทษอย่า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 เล่นกับลุงหนู ลุงหนูไม่ธรรมดานะ ดูลุงหนูหัวเราะก็รู้แล้ว <laughs> นั่งเก้าอี้ไปหนึ่งแล้ว เหลืออีกสาม เฮ้ยไอ้นี่โอ้โหมาช่วยเพื่อนเหรอ โดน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 ตามไป วิ่งไปดีๆวิ่งไปวิ่งไปดีๆอย่าอย่า นี่เอ้ยกระทืบซะดิเอ้ย ไอ้ไม้แผ่นนี้ขวางเหรอเอาเอาเอาวิ่งไปวิ่งไป หลายคนอาจจะงงว่าลุงหนูรู้ได้ไงเนี่ยเวลาเราผู้ถูกล่าวิ่งอ่ะมันจะมีรอยเท้าให้เราเป็นจุดสังเกตว่าเขาเดินอยู่แถวไหน เอ้ย เต็ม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 มาล้มข้างเก้าอี้ด้วยขอเชิญนั่งท่านวิ่งมาเหนื่อยมากแล้ว โอ้โห มามา นี่ นี่ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปรู้ไหมเจ้าจะโดนแล้วเจ้าจะโดนแล้วหนึ่งหนึ่งดอกหนึ่งดอกเอ้ยเอ้ย โดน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 แล้วล่ะคุณหมอ ปั่นเครื่องปั่นไฟเหนื่อยแล้วคุณหมอมานั่งแล้วคุณหมอ นั่น โดนตีทุกคน หนีได้หนีได้ มามามาสิ ช่วยลูกมาช่วยคุณหมอแล้วโดนสิ โดนเข้าไป เราอะโดนเข้าไปโอ้โห เจ็บนี้อีกนานไม่ตามหมอแล้วเล่นไอ้นี่ก่อนเลยไอ้นี่เล่นของแรงเจ็บนี้ไม่ลืม โดนละโดนละ เจ็บลึกกว่าเดิม ยังไง กระทืบสิไม้อันนี้จะเอาไว้ทำไม เอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าแหมวิ่งเก่งวิ่งเก่งวิ่งเก่ง เอ้ยอย่า อืม โดนละโดนละโดนละ เออเฮ้ยโดนละนี่ แหม เล่นของสูง นี่ต้องโดนนั่งเลยมาล้มข้างเก้าอี้นี่นั่ง มานี้คุณหมอ เหนื่อยไหมจ๊ะคุณหมอ นั่งเก้าอี้สักนิดนะจ๊ะ เอาสิมามามาโดนโดนไม่คนไม่คนโดนเอ้ย โดนโดนตีมันกองไว้ตีมันกองไว้ เอ้ย นั่งเก้าอี้ซะไป ขึ้นสวรรค์ไปได้แล้ว เอ้ย ไปไปไป นั่ง เอาละเอาละ ไปตามตีอีกตัวก่อน ขึ้นสวรรค์ไปหนึ่ง หนีเรามาได้อีกหนึ่งเหรอ แสดงว่ามันอยู่ด้วยกัน ขึ้นสวรรค์ไปสองแล้ว อยู่ไหนกันวะ เฮ้ย เล่นเกมไอเดนนะเว้ย ไม่ได้เล่นเกมซ่อนหา อยู่ไหนวะ หมอนี่รักษาตัวดีกว่าเพื่อนเลย อ๋ออยู่ตรงนู้นเห็นแล้ว <coughs> เป็นไงหมอชะตาขาด โอ้อยู่ด้วยอยู่ด้วยกันใช่ไหม ตีให้ล้มไปตัวหนึ่งก่อน เอ้ย มานี้มานี้ โดนละหมอโดนละโดนไปทีหนึ่งโดนละปักนี่ อืออย่าลีลาไอ้เพื่อนยากรีบเดินเข้า อือหือ มามายังยังยัง ยังจะหนี ให้นั่งดีๆไม่นั่งยังจะหนี เตรียมตัวเตรียมใจไว้เอาปักอือหือ นี่ นี่ อีกทีหนึ่งโดนแน่ไม่เหลือ นี่ โดนโดนแล้วล่ะ ไปนั่งเก้าอี้ ลอยขึ้นฟ้าไปซะไอ้เพื่อน เวลาของเธอหมดแล้วไปไป เป็นไงเป็นไงเป็นไงเป็นยังไงคุณหมอไปไป ไปขึ้นสวรรค์กันเถอะที่รัก เรียบร้อยโรงเรียนจีน ไปแล้วเป็นผีพุ่งใต้ไปทั้งสองคนพร้อมเพรียงกันนี่เอาตบมือหน่อย ตบมืออีกทีหนึ่งโอ้โห เกมนี้เกมที่หนึ่งก็ชนะเกมที่สองก็ชนะพอเกมที่สามมาเป็น hunter ชนะแบบไร้ที่ติอีกโอ้โห นี่สามเกมนี้ลุงหนูเล่นคนเดียวเพียวๆเลยนะจ๊ะนี่ติดตามกันติดตามกัน